สวัสดีครับขณะนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำแอนยำแซ่บ เราก็ไปอุดหนุนแม่ค้าครับ เมื่อกี้เห็นคนรออยู่
รวม
มียำอะไรบ้างครับ
มีทะเลปูม้ามีกุ้งมีปลาหมึก มีหอยนางรมค่ะรวมมิตร มาม่าวุ้นเส้น แล้วก็มีส้มตำ
เอายำมาม่าทะเลครับ
ได้ เอามาม่าอันไหนดีคะ
มาม่าอันนี้ครับ
น้ำข้นเนาะ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ขายถึงกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆค่ะ2 ทุ่มกว่าๆก็ไม่มีคนแล้ว
โหน่าทานมากเลยครับ ตรงนี้เป็นตรงข้ามโรงพยาบาลเดิมบางนางบวชฮะ ใครอยู่ละแวกนี้มาอุดหนุนได้นะครับยำ ชื่อร้านอะไรฮะมีชื่อร้านไหม
ก็มี
<laughs> ยำสองสาว
แป๊บนึงนะคะ รู้สึกไหม
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะครับ
เปิดดูได้เลย
ขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ
โอ้นี่ครับทุกคน ปูม้าสดๆเลยครับ หอยนางรมนะฮะ ของสดไม่ต้องโชว์นะครับของโชว์ไม่สด อยู่ในถังนะครับ
ทะเลมาม่าทะเล
เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะครับช่วงนี้ยังขายดีเหมือนเดิมไหมครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะคนมันเงียบๆช่วงโควิดนะคะ ก็
สถานการณ์นี้ต้องปรับตัวกันไปนะ
ใช่ ก็ได้เรื่อยๆ บางวันก็เงียบบางวันก็ดี 100พอดีเนาะ60กับ40
ประกอบค้าขายก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะแต่ก็ได้เงินทุกวัน
100ขอบคุณนะคะ เอาเผ็ดไหมคะ
เผ็ดปานกลางครับ ร้านสองสาวนะครับใครอยู่แถวละแวกเดิมบางนางบวชนะครับมาอุดหนุนได้นะครับตรงข้ามโรงพยาบาลเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีครับ โอ้น่าทานมากนะครับ ใส่หอมใส่แครอท
ร้อน
ร้อน ร้อนเหมือนกันเลย
ใส่กล่องไปเลยไหมคะกินเลยไหม
ใส่ถุง โอ้น่าทานมากเลยครับทุกคน ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ มีราคาบอกครับ แป๊บนึงนะครับ เท่าไหร่ครับ
50ทะเลมาม่าทะเลเนาะ ถ่ายจากช่องไหนคะ
ช่องสุรชัย Food Channel
ได้ไปดู
กดติดตามด้วยนะครับน้องใหม่ครับช่อง
ขอบคุณมากนะคะ
เป็นกำลังใจให้แม่ค้าแล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่มีอาชีพทำงานนะครับ ครับเราขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ